มีใจหรือว่า friendly ฉบับ
เด็กฟิ
เด็กฟิล์ม
ล์ม
เวลาแบกของหนักๆ หรือว่าหอบของรีบเดินมาช่วยเรา friendly
friendly
friendly ค่ะ ก็แค่ช่วยกันยกของก็น้ำใจแบบ
อืมใช่ต้องช่วย
ใช่เพื่อนกันเพื่อน
มิตรภาพเออเพื่อนในกอง
ทุกคนต้อง
กัน
เอออะไรอย่างนี้
ช่วยกันยกนะคะในกองถ่าย
ซื้อกาแฟหรือว่าชามาฝากเราคนเดียว
มีใจ
มีใจ
friendly
มีใจ
มีใจแน่นอน
มีใจ
เพราะเคยทำ
ไม่เขาให้เราคนเดียวไงเขาให้เราแค่คนเดียว
อืมใช่
เราเป็นคนชอบฝากซื้อเราเลยคิดว่า friendly
อื
อ่
โอเค
ม
า
เราใช้อุปกรณ์ไม่เป็นเลยมาสอน friendly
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 แน่นอนอยู่แล้วว่าเด็กฟิล์มชอบสอนชอบ
ถูก
train อุปกรณ์
ชอบ educate ค่ะ โอ้ยมึงเรียนมาสี่ปีแล้วใช้ไม่เป็นสักทีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทำไม่ได้สักที
เวลาเผลอหลับในกองถ่ายชอบมาแอบถ่ายรูปเรา
friendly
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 เขาแบล็กเมย์อยู่รู้หรือเปล่า
กินแรงค่ะ
ไม่ สำหรับเราเขาแบบเฮ้ยเขาถ่ายรูปเราคนเดียวเขาอาจจะมีใจหรือเปล่า
เวลาพักกินข้าวแบบเบรกกองอ่ะชอบมานั่งข้างๆเรา friendly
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 friendly ค่ะ
เพราะแบบเราสนิทใจคนนี้เลยอยากมานั่ง
ถูกต้อง
เมามอยเมามอยไง
ข้างๆ
ถูก
ช่วงพัก
ว่า
นินทาอีกคนนึงค่ะ
ถูกต้อง
เห็นเรายืนนานๆในกองก็เลยเอาเก้าอี้มานะให้นั่ง
มีใจ
friendly
friendly ค่ะ
friendly
เฟรน
เขาอาจจะสงสารหรือเปล่า บางทีแบบสภาพเหมือนจะขิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าไม่เคยมีใครเอาเก้าอี้มาให้นั่งเลย ถ้าเอา
อ๋อ
เอาเป็นผู้กำกับคิดว่าต้องมีคนเอามาให้บ้างแหละเก้าอี้อะ
มาให้ ลากเองตลอดเลย
หลังเลิกกองอาสาไปส่งที่บ้านหรือว่าหอ
มีใจ
friendly
friendly
friendly PM จัดรถให้
แต่ถ้าเป็นกรณีแบบไปกันสองคนอะอาจ
เออถูกต้อง
อ่า
จะมีใจ
เอออาจจะ
สุดท้ายฝากวาร์ปทีละคน
CJ จุดสองห้าจุดศูนย์หนึ่งค่ะ
E I D R A T จุด เอ้ย ไม่จุดค่ะ J T
TikTok คนสมบิมค่ะใช
บาย
่